เราจะมองข้าม เคส คุณพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เด็ดขาดนะครับ จากการที่คุณเรืองไกร ไปร้องเรื่อง การที่ยังถือหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีอยู่ 42,000 หุ้นเนี่ยนะครับว่ามัน เป็นการขัดคุณสมบัติผู้สมัครสสซึ่งห้ามมีหุ้น ใน กิจการที่เกี่ยวข้องกับสื่อสารมวลชนเพราะว่าตอนปี 62 ก็นี่เป็นเงื่อนไขในการตัดสิทธิผู้สมัครกัน โอ้จำนวนมากมายจนต้องเลือกตั้งซ่อมหรือบางคนต้องหลุดออกจาก สนามเลือกตั้งในปี 62 มาแล้วรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับอยู่ๆไม่มีใครคิดนะว่าเรื่องนี้จะกลับมานะครับผมก็งงว่าอยู่ๆโผล่เรื่อง หุ้นสื่อของคุณพิธามาได้ไงคุณพิธาแกก็บอกว่ามันเป็นหุ้นของมรดกนะครับแล้วก็แกแค่เป็นผู้จัดการมรดกมันไม่ใช่หุ้นของแกนะครับแต่นักกฎหมายที่เป็นกฎหมายแพ่งพาณิชย์เขาก็บอกว่า นั่นแหละนะครับ คุณนั่นแหละยิ่งต้องรับหุ้น แทนโดยปริยายหุ้นนั้นจะตกทอดสู่คุณโดยปริยายอยู่แล้ว แล้วก็เอาทายาทมาหารกับจำนวนหุ้นที่ได้มี3คนก็ต้องหาร3อะไรแบบนั้นคุณจะบอกว่าคุณไม่เกี่ยวข้องไม่ได้อันนี้เป็น มุมมองจากฝ่ายกฎหมายแพ่งพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกฎหมายมรดกพวกนี้นะครับที่เขามีประสบการณ์เขาก็บอกว่า มันชัดเจนนะรอดยากอะไรแบบนี้นะครับเอาล่ะเราไม่รู้ว่าผล ของการวินิจฉัยเรื่องนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่คุณเรืองไกรไปร้องคาไว้แล้วเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งจะวินิจฉัยยังไงจะไปซ้ำรอยปี 62 คุณธนาธรหรือสสก้าวไกลหลายคนหรือแม้กระทั่งสสของหลายพรรคการเมืองในขณะนั้นเนี่ยหรือไม่อย่างไรเนี่ยกลายเป็นโอ้โห โค้งสุดท้ายต้องบอกว่ามีตัวแปรที่คาดไม่ถึงเนี่ยโผล่มาแบบเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอันนี้ก็แปลกใจนะครับที่เห็นมีคนเคยอยู่อนาคตใหม่บอกว่าเรื่องนี้เคยท้วงกันในพรรคแล้วแต่ว่าฝ่ายกฎหมายพรรคบอกว่า ไม่โดนไม่อะไรพวกเนี้ยไม่ผิดอะไรทำนองนั้นก็เลยคาไว้นะครับไม่ไป ขายหุ้นออกขายหุ้นทิ้งออกไปนะครับซึ่ง ประมาทไปหรือเปล่าผมไม่ทราบนะแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยวิธีสู้ทาง กฎหมายเนี่ยนะครับหรือสู้ตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่า เราตีความฝ่ายเดียวทึกทักเอาฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีศาลรัฐธรรมนูญ เรามีคนเห็นต่างนะครับเรามีการตีความอีกชุดหนึ่งที่อาจจะไม่เหมือนกับเรา เมื่อมันต่างกันเนี่ยมันย่อมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับหรือองค์กรอิสระมาวินิจฉัย แต่เราจะไปเชื่อแค่ฝ่ายกฎหมายของพรรคแล้วบอกว่าไม่ต้องเคลียร์ออก มันก็ไม่ได้แต่ถ้าเราคิดอีกแบบเนี่ยเอา safe ไว้ก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อน กระจายหุ้นออกไป ขายทิ้งออกไปเพื่อให้มันคลีนเนี่ย มันก็ย่อมทำได้อะนะครับไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับหุ้นก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายขนาดนั้น นะครับอันนี้อาจจะตายน้ำตื้นตกม้าตายโดยคาดไม่ถึงหรือเปล่า นะครับซึ่งก็อาจจะกลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายคาดไม่ถึง แต่ผลของมันจะจบยังไงเนี่ยมันก็คงขึ้นอยู่กับกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่าจะวินิจฉัยยังไงจะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเหมือนก่อนหน้านี้ไหมเนี่ยเอาเป็นว่าเรื่องนี้โอ้โห เป็นเรื่องที่ขนหัวลุกเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากคิดเลยว่าหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า จุดจบคุณพิธาจะคล้ายคุณธนาธรคุณปิยบุตรอะไรแบบเนี้ยซึ่งกำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่แล้วมาเจอเคสแบบเนี้ยแล้วคุณเรืองไกรก็แกก็มาในจังหวะที่เป็นโค้งสุดท้ายด้วย นะครับก็การเมืองไทยอ่ะนะครับลุ้นกัน เหนื่อยต่อไปลุ้นกันสนุกต่อไปบางคนสนุกอ่ะแต่บางคนก็เหนื่อยนะลุ้นแบบนี้มันไม่รู้มันจะจบยังไงเอาเป็นว่าไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆการเมืองไทยจากนี้ไปนะครับเลือกตั้ง มันอาจจะไม่จบง่ายอย่างที่คิดแล้วนะครับบางคนที่บอกว่านอนมาอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดแล้วนะครับ เกมจะพลิกไปขนาดไหนอย่างไรจะไปจบแบบคาดไม่ถึงไหม ก็ยังเป็นเรื่องที่ หมอดูก็คงยากจะคาดการณ์ครับนักวิเคราะห์ยิ่งไม่ต้องพูดถึง นะครับผมว่า ไม่มีใครแม่นพอจะ ทายออกกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ